วันนี้นี่เขาเอานก กะรางหัวขาวไม้ครูใหญ่แล้วเมื่อวาน2ตัววันนี้มาอีก2ตัว หน้ามันเหมือนกันนะ ดูไม่ออก มันก็เห็นพวกมันหน้าเหมือนกันนะ แต่อีกชุดหนึ่งครูวิทยาใส่ในกรงทุกทีจะเปิดปล่อยเลยพอปล่อยว่ามันลุมไล่จิกกันไปเลย เอ๊ะทำไมหน้าตาเหมือนกัน มันน่าจะรักกันนะ มันก็เป็นนกเหมือนกันหน้าก็เหมือนกันเราก็แยกไม่ออกตัวไหนผู้ตัวไหนเมีย หรืออะไรต่างๆมันแปลกเหมือนมันทะเลาะกัน แต่นี่ก็ยังเก็บไว้ในกรงยังไม่ปล่อยจะศึกษาดู พอวันต่อมามีอยู่ตัวหนึ่ง คืออบรมมัน หล่อน เราอยู่วัดเดียวกัน หล่อนอย่าทะเลาะกัน เราอยู่ในโลกใบนี้โลกเดียวกัน ดูดวงตะวันดวงเดียวกัน ต้องสอนนก ดูดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงเดียวกัน ไม่ใช่ เราได้รับน้ำฝนฝนเดียวกัน หล่อนรู้ไหมหล่อนเนี่ยหายใจอากาศเดียวกัน นี่ไงแล้วหล่อนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันด้วยอ้าว <laughs> เพราะนั้นเราต้องรักกันจะมากัดกันเหมือนเสือได้ยังไง <laughs> โอ้กูไม่อยากต้องอบรมกระทั่งนก ไม่ไหว ไม่ไหวไม่รู้จะทำไง ต้องอบรมมันวันหลังนิสัยมันดีขึ้นนะ อีกตัวมันไปคาบเอาไอ้เศษกระดาษมันนะ แล้วมันคือพือปีก เคยเห็นลูกนกเวลาเจอแม่นกแล้วมันดีใจได้ไหม ก็พือเข้าไปทำไม่ ยื่นไมตรีจิตให้ไอ้ตัวอยู่ในกรง ได้ผลเนี่ย เลยให้รางวัลขนมปังไปชิ้นหนึ่ง ใช้ได้ไม่กัดกันเหมือนเสือใช้ได้นี่ มันก็อบรม นี่วันนี้ก็เอามาให้อีก2ตัวมันมาลุยอีกแล้วก็ต้องมานั่งอบรมอีก ไอ้ตัวข้างในกรงมันก็ยอมมันยอมให้จิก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  แปลว่าฉันยอมแล้วอย่าทำฉันเลย ขนาดเป็นนกเหมือนกันไก่ก็เหมือนกันนะ หน้ามันก็เหมือนกันมันก็ยังจิกกัน แปลกทีเดียวเนี่ย ครูไม่ใหญ่ว่านะ ทั่วโลกเนี่ย แม้จะเป็น ศาสนาเดียวกัน วัฒนธรรมเดียวกันเนี่ย มันก็ยังทะเลาะกัน เพราะยังมีกิเลสอยู่ในใจ โลภะโทสะโมหะมันยังอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าเราอยู่ร่วมโลกใบนี้กันอย่างผาสุกดีกว่า แล้วก็ให้โอกาสกับเพื่อนมนุษย์ ได้ทำความดี แสวงหาความบริสุทธิ์ตามความเชื่อของตัวที่ตัวมั่นใจว่าจะไปสู่เส้นทางนั้น